โคมถนน LED Solar Cell SSL-04 Motion Sensor มีด้วยกันทั้งหมด 4 ขนาดครับ ตั้งแต่ขนาด 30 วัตต์ 60 วัตต์ 90 วัตต์ และ 120 วัตต์ครับ มาพร้อมกับขายึด และน็อตยึดครับ สำหรับวิธีการติดตั้งขายึดนะครับ ให้นำน็อตออกทั้ง 4 ด้าน แล้วนำขายึดใส่เข้ากับตัวโคมไฟครับ เสร็จเรียบร้อย ขันน็อตให้ครบทั้ง 4 ด้านแบบนี้นะครับ เท่านี้เป็นอันเรียบร้อย พร้อมสำหรับการติดตั้งครับ สำหรับโหมดการทำงานนะครับ กดปุ่มสีเขียวค้างไว้ 5-8 วินาที เพื่อเปิดระบบการทำงานของโคมไฟครับ และกดปุ่มสีเขียวเช่นเดิมนะครับ ค้างไว้ 2 วินาที โคมไฟจะปิดการทำงานครับ ในเวลากลางคืน โคมไฟจะเปิดติดอัตโนมัติ 50% เมื่อมีการเคลื่อนไหวผ่านเซ็นเซอร์ โคมไฟจะติดแบบสว่างเต็ม 100% เป็นเวลา 15 วินาที และโคมไฟจะหรี่แสงเหลือ 50% เมื่อไม่พบการเคลื่อนไหวในระยะ 5-8 เมตรครับ โคมถนน LED Solar Cell SSL-04 Motion Sensor หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ